สวัสดีครับทุกคนครับหมิงขั้วโลกครับ วันนี้เรามาที่บ้านของเดีย วันนี้เนี่ยเป็นหมิงขั้วโลก featuring เดียไดฝากช่องหน่อยครับเดียไดฮะ
ครับทุกคนน่าจะรู้จักแบบ DOX ใช่ไหมแต่ตอนนี้คือเปิดช่องใหม่ช่องหนึ่งเป็นช่องแยกก็คือทำคนเดียวเนี่ยแหละทำอะไรไปเรื่อยชื่อเดียได
ครับ พิมพ์คำว่าเดียไดภาษาไทยเลย
ใช่
เดียไดแต่ว่า
เดียไดไม่เดียวดาย
เย่พวกเรานี่เรียกว่าย้อนวันวานแต่ก่อนนี้เล่นดนตรีกลางคืน นี่ไม่ได้จับกีตาร์มานานมากเลยนะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาทำคอนเทนต์ลองฟังเพลงแค่ 5 วิแรก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเล่นกันเลย เพราะว่าพวกเราเป็นนักดนตรีเก่ากันอยู่แล้วนี่
กล้าพูด
<laughs> ก่อนที่เราจะทำการทายเพลงในวันนี้นะครับ เราต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนนั่นก็คือเสื้อสุดเฟี้ยวนะครับนี่เสื้อนี่ของ Carnival นะฮะ แล้วก็นาฬิกาของ Fossil collab กับหนังเรื่อง Space Jam A New Legacy ซึ่งกำลังจะเข้าฉายเร็วๆนี้นะครับ ในหนังเรื่องนี้เนี่ยยังมีนักบาสชื่อดังเก่งมากด้วย คือใครครับ
ไมเคิล
ไมเคิลแจ็กสัน
อ่า
เลบรอนเจมส์เป็นนักแสดงหลักในเรื่องนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามทั้งเสื้อนาฬิกาแล้วก็หนังเรื่อง Space Jam A New Legacy นะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทายกันเลยดีกว่ากับเพลงแรก ขอเพลงแรกครับ
รู้แล้ว
ดูแล้ว ถ้าให้ฉันแข่งกับเธอเพื่อลืมเรื่องราวของเรา ฉันคงแพ้พ่ายแพ้ให้เธอทุกคราวเธอผ่านไปอีกนานนานนานเท่าไรฉันก็จำได้อยู่ดี เพราะฉันจำเก่งอย่างนี้จำเก่งจำไม่เคยลืม เป็นไงถูกไหมครับทุกคนครับ เฮ้ยคุณก็เล่นกลองเก่งกันนี่
ตอบยังไงดีวะ
ฮะ <laughs> เอาแคมคุณก็เล่นเบสเก่งเหมือนกันนี่แต่ก่อนใช้นิ้วบ่อย
วันนี้ก็ใช้นิ้วบ่อย
เฮ้ย คุณใช้นิ้วทำอะไร
ทำงาน
อ๋อ คลิกคอม แล้วคุณก็ตีเก่งนี่
อืมใช้ข้อมือไง
ใช้ข้อมือทำอะไร
เล่นเกม
อ๋อ
คุ้นๆอ่ะ
แต่เท่านั้นพี่ต้องเล่นด้วยเนี่ย เอ้ย
อืม
Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Oh, don't you worry, I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause you nobody knew I put you the first. And for you, girl, I swear I do the worst.
Can you call ถูกไหมฮะโต๊ะ13
เขาบอกว่าถูก
ถูกใช่ไหม
ถูก
ง่ายๆอย่างนี้เลยก็ง่ายเนาะ คุณแคมครับเมื่อกี้ไปถามโต๊ะสาวโต๊ะนั้นมาแล้วนี่
ถามมาแล้วเรียบร้อยใหญ่มาก
แก้วใหญ่
ขวด
อ๋อขวดไอ้คำแรกแบบนี่กูใจหาย คือเอาเพลงที่ยากกว่านี้มาไม่ได้อะมันง่ายเกินไปไหมเพลงที่มีชื่อว่า
ยัง
ของลิปตาครับผมยังคงรักเธอไม่เคยเปลี่ยนไป ยังมีหัวใจที่มีเอาไว้ให้เธอ เท่านั้นฉันนั้นเป็นของเธอ ยังคิดถึงเธอยังคงมีชีวิตเหมือนเธออยู่ข้างกัน จะลืมเรื่องราวไปแล้วมีใหม่ไปแล้วแต่ฉันยังฟังเพลงเดิมๆเธอก็ร้องไห้ตอนนี้เธอไม่แต่ฉันยังเธอพร้อมจะเดินบนทางใหม่ๆเธอพร้อมจะไปแต่ฉันยัง keep calm มันดีป่าวะกูทำคนเดียว เป็นเพลงยังของลิปตาอะไรนะยังเหรอยังไม่ออกจากร้านอีก
เขาบอกเอาอีก
ได้
เอาอีกวงมาเล่น
เพลงเราไปไหม โอ้สบายมากเพลงนี้เนี่ยมีไวโอลินมาด้วยเขาเรียกว่าออเคสตราหรือว่าโอซาก้า หรือว่ากินมาม่า มึงยังไม่พอกันอีกเหรอ
พี่
เพลงนี้มีชื่อว่าไอ้ยามียามียามียามะ
อืม
Yeah you got me yummy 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 Yeah you got me yummy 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 Said I was on my way yeah baby baby Any night any night Said it was on my day yeah baby baby In the morning let us I don't wanna Oh ไม่คีย์ไม่ตรงเลย <laughs> ลองยากอะทุกคนอันนี้ของ Justin Bieber เดี๋ยวสงสัยต้องมี
อืม
EP 2เลยเนี่ยคนดูรู้สึกคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะตอนเนี้ยมึงอย่าทำอีกนะคลิปเนี่ย <laughs>
อืมอันนี้ชัวร์ๆใช่ไหม
อะไร
อะไร
<laughs> พิษไม่คูดแล้วต้องมีนี่หน่อยไหมเปียโน
นี่ไงเป็นโน
มึงเล่นได้ปะ
ได้
โอเคงั้นเดียมไปกดก่อนดิ Ooh, yeah. Oh, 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 oh. No, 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 no. แต่สุดท้ายฉันแดงนั่นแหละที่ทำไม่ได้พูดยังไม่คิดให้เธอไปจากชีวิตกลับมาได้หรือเปล่ากลับมาได้หรือเปล่าได้เรียนรู้ถึงความเงียบเหงามาขาดเธอวันนี้ Oh baby baby มันเสียงหัวใจมันยังตะโกนเรียกหาเธอ ทุกครั้งที่เดินไปเจอที่เก่าที่เรานั้นคู่กัน แต่ว่าฉันเองกลับไม่สนใจกลับปักใสให้เธอห่างไปไม่ต้องห่วงใยไม่ต้องมาวุ่นวาย พักเบรกก่อนนักดนตรีหิวข้าว วันนี้สั่งแมคโดนัลล์เป็นชุด Happy Meal นะฮะ Happy Meal เนี่ยเขา collab กับหนังเรื่อง Space Jam A New Legacy ฮะ นี่คือกล่องชุด Happy Meal นะครับ แล้วด้านในเนี่ย ก็จะประกอบไปด้วยเฟรนช์ฟรายนักเก็ตแล้วก็มีของเล่นก็คือของเล่นเนี่ยมีมากมายหลายแบบให้สะสมเยอะมาก นี่ตัวเอกของเรื่องปะ Bugs Bunny นะครับนี่แล้วแบบทำงี้ได้ด้วย ดิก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 เจ้า Bugs Bunny นะครับ ซึ่งจะบอกให้ทุกคนการจะเป็น Bugs Bunny เนี่ยไม่ยากเลย อยากเป็น Bugs Bunny ไหม
ทำยังไง
<laughs> ก็นี่เลยเข้าไปเล่น IG Filter ชื่อ Buck Love Lola นั่นเองนะครับ เป็นแบบนี้แคมป์ตัดไปดิ
ภาพ
ช่วงนี้นะ ถ้าเล่น IG Filter Buck Love Lola ตัวเมื่อกี้เนี่ย สามารถลุ้นรางวัล Limited ได้ด้วย โมเดลบาร์สีเงินในกล่องตั้งโชว์ Limited Edition เลยตัวนี้ไม่มีขายแจกเท่านั้น ของรางวัลที่ต่อไปนะฮะ ก็คือรูปภาพแอนิเมชันใส่กรอบพร้อมลายเซ็นพ่วงกับชื่อว่า Malcolm D. Lee ส่งตรงจากอเมริกาให้เลย และอีกหนึ่งรางวัลนะฮะ นั่นคือเสื้อจาก Carnival collab กับทาง Space Jam A New Legacy ตอนนี้เขาโซเอาไปแล้ว มีเงินก็ซื้อไม่ได้
อ้าว
จะได้ก็คือต้องเล่นฟิลเตอร์ที่บอกไปเท่านั้นตามลิงก์ด้านล่างนี้ที่เราจะใส่ไว้ให้กดเข้าไปเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็นำคลิปที่ถ่ายมาเนี่ยไปโพสต์ใต้คอมเมนต์ในเพจที่เราให้ไว้ตรงนี้นะครับผมเพื่อรอลุ้นรับรางวัล เดี๋ยวเราทานกันให้เรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยวจากนั้นเนี่ยเราจะกลับเข้าไปเล่นเพลงกันต่อนะทุกคนครับ
เดี๋ยวให้ฟังเพลงนี้
ขอ5 วิแรกพอ
โอ้ไม่ต้องถึง5 วิก็รู้แล้วอ่ะจริงๆมันร้องตั้งแต่แรกเลยไง
ทำไมวะ อ๋อเหรอไหน พอเลยเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงที่ทุกคนได้รู้จักกันอยู่แล้วฉันเป็นทะเลไม่ใช่เขาต่อให้ตายยังไงก็คงจะไม่รักเรา
นี่ชื่อเพลงเหรอ
ชื่อเพลงครับฉันเป็นทะเล ไม่ใช่เขาต่อให้ทำยังไงเธอคงจะไม่รักเรา เพราะเขานั้นคือทุกสิ่ง ที่ทำให้เธอไม่เหงาคงเป็นเขา ที่สุดท้ายใช่สิฉันมันเป็นทะเล ก็เลยถู ทิ้งทุกเทตลอด ไม่รู้ว่าเขานั้นอยู่สูงเพียงใดที่ไม่รู้เพราะไม่เคยขึ้นไปบนนั้น สักที อยู่ตรงนี้ไม่มีอะไรหรอกฉันแค่อยากจะบอกว่าฉัน ก็รักเธอ ฉันเป็นทะเล ไม่ใช่เขา ต่อให้ทำยังไงเธอคงจะไม่รักเรา เพราะเขานั้นคือทุกสิ่งที่ทำให้เธอไม่เหงาคงเป็นเขา ที่สุดท้ายในหัวใจของเธอ เพลงนี้ถ้าเป็นทะเลไม่ใช่เขาครับเพลงต่อไปเลยดีกว่าวันนี้
อ่า
ใกล้ถึงช่วงท้ายของเราแล้ววันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาในร้านนี้นะครับผมร้านเดียดายครับผมมีอยู่13โต๊ะ
เอ้า
แต่ไปละ3โต๊ะเหลือ10โต๊ะ
10 โต๊ะนี่คือพนักงานนั่งทั้งนั้นเลยนะ
เขาเรียกว่าร้านเนี้ยโต๊ะเต็มเลย
ไม่มีที่นั่งเลย
มีแต่โต๊ะไม่มีลูกค้า
เพลงต่อไปด้วย
เอาแบบยากๆอ่ะ
ขอยากๆใช่ไหม
มันเดาง่ายตอนแรก
โอ้ยพอเลยอย่างเงี้ย
ไม่เล่นเหรอ
แกล้งทิ้งตัวลงนอนได้ไหม แกล้งจับมือฉันไว้เหมือนเคย จะจำวันคืนที่รักฉันสดใส โปรดลืมจงลืมเขาไปเสียก่อน อย่ารีบบอกลาอย่าจากฉันไป ก่อนใจฉันทำตัวฉันไร หากว่าใจทนไม่ไหว แม้ น้ำตาจะรินละไหล และ หัวใจ จะลึกสักเพียงเท่าไรและแม้ ฉันไม่อาจหยุดเธอไว้ แต่ก่อนที่จากไป ช่วยแกล้งบอกรักฉันแกล้งครับผม
แกล้งเล่นเหรอ
แกล้งเล่นๆแกล้งเล่นๆคือเวอร์ชันนี้มันเป็น
อ๋อ
demo ของพี่โต โตอะไร กูเล่นคนเดียวเลยสัตว์เพลงแกล้งครับผมโต๊ะ3
โต๊ะห้า
โต๊ะ5
เออ
โอ้รู้เลยเจอเธออันเอ็มเมื่อไหร่
โอ้โห
เคาะมาเลย แกคนบางคนเก็บไว้ในใจไม่พอ ต่อให้ฉันขอฉันก็ทำให้เธอไม่ไหวที่เธออยากลบอยากลืมเรื่องราวของเราก็ตามใจ แต่ฉันจะขอเก็บไว้ คนทั้งคนเก็บไว้ในใจไม่พอ ว่าเธอลืมฉันได้หรือยังตั้งแต่วันที่บล็อกกันทุกช่องทางคนที่ลืมเธอบนอยู่ทุกวันตอนนี้มันกลับจำกับคนบางคนเก็บไว้ในใจโอ้โหเพลงนี้ง่ายอ่ะพวกเราฟังบ่อยนะครับผมเพราะว่าบางคนเก็บไว้ในใจไม่พอไงเพราะใจอันเท่านี้เองคนตัวใหญ่ ก็เลยเก็บไม่พอหรอกคนต้องไปเก็บไว้ในใจไม่พอฮะของอะไรวะทีมเป็นดาวเอ็กกับไอ้นี่
มายาลาบ
อ๋อโอเคมายาลาบก็วันนี้นะครับสำหรับพวกเรานะหมิงขั้วโลกแล้วก็เดียดายนะครับวันนี้ก็มามอบเสียงเพลงอันไพเราะให้ทุกคนได้ฟังกันที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมหนังที่เราจะเข้าฉายเร็วๆนี้นั่นก็คือ Space Jam New Legacy แล้วก็ยังมีเสื้อจาก Carnival นะครับนาฬิกาจาก Fossil นะครับเขาก็ collab กับทางหนังเรื่อง Space Jam A New Legacy ที่สำคัญยังมีของเล่นด้วยของทาง Mac วันนี้ต้องลาไปก่อนถ้าชอบแนวนี้ก็บอกอีกนะฝากช่องเดียดายด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมพวกเราฮะหมิงขั้วโลกฝากกดไลค์กด subscribe วันนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย